ต้องไปว่างบุญแน่จูนใช่ไหม
ใช่ครับ
พูดกับใครง่ายๆเรื่องตัดท่อมหรือว่าทำไรแบบนี้ จริงนะจูจูนนะจำเอาไว้นะ
ครับ
เลยจูนจะโชคดีจำไว้
เฟี้ยวเลยนะเอาแบบเฟี้ยวเลยนะ
นั่นแหละใครๆว่าคนร้อยนะคนท่าไว้เราอย่าทำตัวเมื่อทุกวันนี้นะเราต้องปากวนแต่พูดทุกวันทุกเออแกน่ารักแกน่าดู
มันจะปลิวเข้าหน้า
เออแบบนั้นเลยเด็ก
ตัดให้ล่อเลยล่อเป็นเป็นนุ่มเกาหลีเลยนะ
เอาไล่แบบนั้นเลยลอย
อืม
มาจริงเนี่ยว่าคนโฉบนานา
นะแน่ตัดให้ประกวดเป็นนุ่มเกาหลีเลย
เออ
ส่วนสาวๆที่คน
คนโฉบนานะ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่ตอนนี้
ข้าวกับอีโขโขโขดูนะ
ครับเดี๋ยวตัดให้เรือสิบหกเลย
ไอ้ยา
ย่า
ไอ้ยา
ตัดให้เรือสิบหกเลย
ไหนมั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 นไม่มีตรงนั้นมันเป็นตรงนี้ไง
เออ
ตั้งใจอยู่ป๋าของชูน่าเข้าใจมา
ฮะ
ป๋าของชูแน่เก๋ตั้งใจอยู่
อ๋อ
โอ้เลย
โอ้อยู่ร้อยนุ่ม
โอ้ดูมาจากคนเป็ดสิบเอ็ดเลย
ๆอืม
อยู่หลาเราแต่ว่าคนหกสิบห้านั่น
อะไรมันบุญโตเลยแบบนี้นะ
เอออ้าวชูวุฒิเตาเก๊อะผู้ใดให้เออ
ช่วยอะไรแบบนี้
ไอ้ชูนี่อยู่ดี
ช่วงนี้ได้ไม่ถึงถึงเอาป่านะ
อ่าใช่
ครับ ขาอย่าล่อ
ล่ออยู่ดีเดี๋ยวพูดล่อพูดไม่ยากพูดมันเนี้ยพูดค่อยๆอ่า
เออเสน่ห์ดี ก็ดูแลได้ไม่ดีเท่าเมียใช่ไหมนะ
อ่านั่นตกตกตก
เมียเมียเขาทำได้ทุกอย่างใช่ไหม
อ่าใช่นั่นตกตกแบบนั้นเลย
แต่ว่า ลูกนี่
ไวเลยครับอีเลยกันเลย
เพราะว่าฉันแน่เพราะว่าเนี่ยเป็นแรงบันดาลใจของผู้สูงวัย
อ๋อ
ตัดส่งล่อล่อใช่ไหม
อ่า ตัดตัดผ้า เขายังให้ตักกับข้าวให้กินนะ
ดีมากเลย
อ่าถ้าวาวาวชูหน้าปลาคนไปไม่ได้เจ็บมือย้ายปลาคนไปทรมาน คอยไปอยู่ เดือนลักถ้าเขามานะ
อืม
อ้าวพอคนปลาคนพูดแบบนี้ไหม
ใช่
ไปไหมไป
อืม
เลยปลาคนไปปะไป
ใช่
นั่นต้องผันนะแน่
เก่งมาก
ถึงต่อไปถ้า แต่งตัวพร้อมเกินไว้ไว้ใส่ส่งเซ็กใส่นุ่งกางเกงขาสั้นถึงดันอย่างนี้ มันไม่ใช่ อืม เอาไว้ปกติ อืมคนเราฟังกันนะนะ
อืม
ในน้ำฟังกันว่าถ้าทำเรียนมันได้แต่ถ้าที่ทำตัวแล้วก็ทำมันให้แต่ถ้าทำตัวอย่างยากจุกขึ้นไว้บนแน่ใช่ไหม
อืม อืม
มัน คนอ้วนนี่มันหนัง